สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับวันนี้ก็จะมาติดตาม กรณีเคสที่ผ่าตัดผ่านกล้องนะฮะ ชื่อคุณยายแม้นจันจวงอายุ 82 ปีนะครับ ผ่าตัด ที่โรงพยาบาลตำรวจเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมนะฮะเนื่องจากว่าเป็น มดลูกเนี่ย หลุดโผล่ออกมาจากช่องคลอด
ปวดมันปวดท้องฉี่มันปวดยากน่ะฉี่ยากค่ะ แต่ผ่าตัดแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ
ตอนฉี่อะต้องดึงอะไรไหม
ตอนนี้สบายดีแล้วค่ะ
แล้วก็
เดินได้อะไรได้แล้ว
ผ่าตัดวันนี้วันที่เท่าไหร่ละวันนี้วันที่
สองสามสี่สามที่สามวันผ่าตัดวันที่สองวันที่สามที่สี่ วันที่
ผ่าตัดมาได้กี่วันแล้วนะครับ
3 วัน
ผ่าตัดได้3 วันค่ะ
ผ่าตัดได้3 วัน อาการทั่วๆไปดีไหมฮะดี
ดีแล้วค่ะ
ปัสสาวะสะดวก
สะดวกค่ะ
อุจจาระเป็นไงบ้างเอ่ย
อุจจาระก็ไม่มีปัญหาอะไร
อุจจาระยังไม่เคยอุจจาระเลยค่ะ
ไม่มีปัญหา
ได้
เลย
อะไร
แต่ตดอย่างเดียว
ก็กินยาระบายอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะเมื่อเช้าหมอเอายาระบายมาให้ทานค่ะ
แล้วก็มีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะของคุณยาย
ทีแรกมีความดัน ไขมันไม่มี เพราะนั่น
แล้วก็กินยาแอสไพรินนี่เพราะอะไรกินยาแอสไพริน
ไอ้ที่ริ่มเลือดแม่เขาคงกลัวกลัวมีปัญหาริ่มเลือด ตอนช่วงนั้นนะคะ
อ๋อ อ๋อช่วงเป็นโควิด
ก็มันมีไขมันคือก็กินมานานแล้ว
อ๋อ กินยาแอสไพรินมานานเท่าไหร่ละ
ก็ประมาณช่วงประมาณก็เป็น10แล้วค่ะเพราะว่ากินช่วงคู่กับ
10 ปี
ยาลดไขมันเพราะแม่เป็นไขมันด้วยแม่อาจจะไม่ทราบว่าตัวเองเป็นไขมันด้วยหมอให้ทานยาลดไขมัน ด้วย ไขมันในหลอดเลือด
ก็ หยุดยาก่อนผ่าตัด
7 วัน
7 วัน นะฮะแล้วก็ ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็ ผ่าตัดผ่านกล้องแล้วก็ลุกเดินไปมาวันเดียวก็เดินได้นะ
เดินได้
แล้วก็วันเดียวก็ปัสสาวะได้ไหม วันเดียวถอดสายออกมาปัสสาวะได้ไหมวันแรก
ได้ วันแรกเลยไม่ได้ค่ะเพิ่งมาได้เนี่ย
วันแรกไม่ได้เพราะว่าใส่สายสวน
ได้สายสวนนั่น
พอถอดสายได้เลยไหม
ได้ค่ะ
เออ
อ๋อพอถอดสายสวนก็ปัสสาวะได้เลย
ได้เลยไม่มีปัญหา
จ้ะ
นะฮะ แต่ว่ายังไม่ถ่ายนะฮะ
ไม่ถ่ายค่ะ
แต่ท้องก็ไม่อืด
คุณแม่แม้นเนี่ย คลอดบุตรเองนะฮะตามธรรมชาติแล้วก็ตอนหลังๆเนี่ย ฮอร์โมนหมด พอฮอร์โมนหมดเนี่ยการดึงรั้งของตัวมดลูกเนี่ยมันก็จะย้อย ออกมาจากช่องคลอดแต่นี้พอย้อยออกมาเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาคือว่า มันก็จะไปดึงเอากระเพาะปัสสาวะแล้วก็ ทางเดินอุจจาระด้วย ทำให้ ทางเดินอุจจาระตอนก่อนผ่าตัดคุณแม่เป็นยังไงบ้างนะครับมีอาการเลย
ก็มันก็ปวดไม่ค่อยปวดเท่าไรแต่นี่มันขัดฉี่ไม่ได้ฉี่ไม่ค่อยได้ แล้วก็ถ่ายไม่ค่อยได้ค่ะหมอ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเอาออกเลยแล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้เป็นโควิดนะฮะ
อืม
เพราะแม่ฉีดครบแล้วก็คือเอาแมสออก
ฉีดครบละ
อา
เดี๋ยวนะก็คือ
แม่ถือเอง
ปัสสาวะก็ลำบากแต่ปัสสาวะบ่อยไหมฮะปัสสาวะบ่อยไหม
จ้ะ อะไรคะ
ก่อนที่ผ่าตัดเนี่ยปัสสาวะบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยค่ะเป็นบางครั้งค่ะ
แต่ว่าปัสสาวะลำบาก
จ้ะ
เวลาปัสสาวะต้องดันเอา
ดันค่ะดั
ต้องดันเอาตัวมดลูก
นก้อนน่ะดันที่ก้อนน่ะค่ะ
เข้าไปแล้วเวลาอุจจาระนี่จะเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ ไม่ ทำไม่เป็นอะไรค่ะไม่ถ่ายไม่ดึงไม่อะไรทั้งนั้นถ่ายเฉยๆ
อุจจาระพอได้
จ้ะ
แต่ปัสสาวะจะลำบากนะฮะ
จ้ะ อา
ลำบากอยู่นานเท่าไหร่ถึงคิดว่ามันทนไม่ไหวแล้วประมาณกี่
ทนไม่ไหวประมาณ ร่วมๆเดือนน่ะ
เดือนหนึ่ง
อา
ก็เลยไปผ่าตัดตอนนั้นพอดี
จ้ะก็เลยบอกลูก
แล้วก็เราก็ผ่าตัดที่โรงพยาบาลตำรวจนี่ก็คือตอนนั้น ผ่าตัดโดยวิธีการที่เราไม่ได้ตัดมดลูกนะฮะไม่ได้ตัดมดลูกแล้วก็เราเอาตัวของ มดลูกเนี่ยยังคงอยู่แล้วก็ใช้ตัวเขาเรียกว่าเป็นแผ่นพังผืดนะฮะแผ่นพังผืดไปยึด ที่คอของตัวมดลูกนะครับ ไปยึดคอมดลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดึงเอาคอมดลูกเนี่ยไปดึงกับไปตรึงนะไปมีเข็มหมุดเย็บกับกระดูกสันหลัง
จ้ะ
ส่วนที่เรียกว่าก้นกบตรงเนี้ยที่มันย้อยลงมาเนี่ยเราเย็บก้นกบนะฮะ
จ้ะ
แล้วก็ ผ่าตัดวันแรกเป็นยังไงบ้างผ่าตัดวันแรก
วันแรกฉันยังไม่รู้ว่าฉันผ่าตัดเลยค่ะหมอฉันบอกโกงๆฉันบอกกับลูกว่า
<laughs>
แฟนฉันไปเข้าฝันตอนกลางคืนห้ามผ่า ห้ามผ่า
ไม่รู้ว่าผ่า
ไม่ให้ตัดไม่ให้ผ่า
<laughs> ไม่ได้ตัดไม่ได้ตัด
อืม
ไม่ได้ตัดแต่ว่าไปเจาะเฉยๆเจาะท้อง
จ้ะ จ้ะฉันไม่รู้หรอกถามบอกกับลูกลูกเขาบอกว่าแม่เขาทำมาเสร็จหมดแล้วแม่ฉันไม่รู้ค่ะหมอฉันบอกโกงๆค่ะ
ครั้งนี้ไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
<laughs> แล้วเข้าห้องน้ำวันแรกเข้าห้องน้ำได้ไหม
ได้ค่ะก็ลูกจูงไปกับลูกชาย2คนประคองไปแล้วอยู่มาอีกลูกอีกวันหนึ่งเดินเองได้ทีแรกพอเดินไม่ค่อยไหวแต่ไปถึงห้องน้ำทำเองได้
อืม
ฉี่ได้อะไรได้
เอ๊ะเอาสายออกวันอะไรนะเอาสายออกสายปัสสาวะ
สายออกวันที่สองแค่วันเดียวก็ออกแล้วค่ะอาจารย์
วันเดียวก็เอาออกแล้วนะสายปัสสาวะนี่วันเดียวเอาออก แล้วก็ แต่ว่าเราสวนถ่ายไปก็ยังไม่มี
ไม่ได้สวนถ่ายเลยค่ะ
ไม่ได้สวนถ่ายเลย
ค่ะเพราะว่าท้องแม่ไม่ค่อยอืดมีผายลมอาจารย์ก็เลยให้แค่ยาระบายมากิน
ให้ยาระบายไปกินเฉยๆนะครับ แล้วก็ เริ่มจะถ่ายอุจจาระวันที่เท่าไหร่ไม่รู้
อยู่ที่นู่นก็น่าจะได้ถ่ายนะกลับ
ไม่รู้ลืม
ได้ถ่ายไหมอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจได้ถ่ายไหม
มาก็ได้ถ่ายได้ถ่ายครั้ง
ไม่ถ่ายค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ไม่ถ่ายใช่ไหมแต่กลับมาก็ถ่ายปกตินะเพราะอาจารย์ให้ยา
จ้ะ
ให้ยาระบายให้ยาระบายมา
ตอนเย็นแล้วก็ถ่ายได้
พยาระบายอะ
แล้วก็พอหลังผ่าตัดพอเอาสายสวนปัสสาวะออกก็มีชีวิตตามปกติไหมฮะ
ก็เหมือนปกตินะมันก็ค่อยค่อยชั่วมาถึงบ้านฉันก็เดินเหินได้ไม่เป็นไรค่ะเข้าห้องน้ำได้ไปเองได้ทั้งนั้นค่ะ อาบน้ำอาบท่าไม่ได้นั่นไม่ได้ยุ่งลูกเลยค่ะ
ไม่ต้องให้ลูกช่วยเลย
ไม่ต้องช่วยค่ะทำได้ทั้งนั้นแต่พอห้องน้ำมันอยู่
เราไปทำเองได้หมด แค่ดูไม่ให้ล้มป้องกันไม่ให้ล้ม
ในตัวบ้านเสร็จไม่ได้ยุ่งเลย
เพราะว่าตอนที่ผ่าตัดนี่ก็กังวลใจเหมือนกันเพราะว่าคุณแม่อายุ82ปีเนี่ยมันเป็นอันที่เป็นอายุที่เยอะเหมือนกันนะ ปกติก็บางคนเขาก็ไม่ยอมผ่านะ แต่ว่าการผ่าตัดแบบนี้ถือว่าใช้ได้เพราะว่า ก็แต่ต้องไม่มีโรคหัวใจนะเพราะว่าเราเป็นคนอายุเยอะ80กว่านะฮะ แต่นี้พอ80กว่ามัน ก็ต้องมีหมอดมยาที่ดีพอสมควรไม่งั้นเราก็กลัวเหมือนกัน นะแล้วก็ตอน ก็ผ่าตัดใช้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่านะชั่วโมงกว่า
ค่ะที่อาจารย์บอกไว้
แล้วก็ ชั่วโมงกว่าๆแล้วก็พอออกมาอยู่ห้องพักฟื้นนานไหมประมาณชั่วโมง
ไม่นานนะคะคือประมาณถ้ารวมๆแล้วประมาณ3-4 ชั่วโมงหมายถึงว่าไปนอนลงในห้องประมาณ 2 ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมงนะอยู่ห้อง
ห้องดีท็อกประมาณ2
Recovery นะประมาณ3ชั่วโมง2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
2ชั่วโมงกลับไปที่ห้องทำอะไรบ้างนะตอนนั้นกลับไปที่ห้องก็
กลับไปที่ห้องก็ เสร็จก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วค่ะ
รู้ตัวเลยนะ ออกกลับไปที่ห้องเริ่มรู้สึกตัวแล้วแล้วก็
สลึมสลือธรรมดา
สลึมสลือธรรมดาแต่ว่าไม่รู้ว่าผ่าตัด
เขาไม่รู้ <laughs> เขาไม่รู้ว่าเขาผ่า
ไม่รู้
<laughs>
ตัด เหมือนเขาหลับแล้วตื่นมาเลยเขาก็ถามว่ายัง
ก็ไม่รู้ว่าเข้าห้องผ่าตัดรู้ว่าจะเข็นยังพูดกับลูกว่าเขาเข็นห้องเข้าห้องผ่าตัดตั้งเมื่อไหร่แม่ไม่รู้ บอกพูดกับเขาเนี่ยลูกนั่นน่ะลูกรัฐเนี่ย แม่ไม่รู้งี้
แต่ปกติไม่เคยผ่าตัดเลยใช่ไหมแล้วนอกจากคลอดลูกอย่างเดียวเคยผ่าตัดไหม
เขาเคยส่องกล้องค่ะอาจารย์แต่มันนานมากแล้วเรื่องเป็นนิ่ว
ส่องกล้อง อ๋อส่องกล้องเป็นนิ่ว
กับอาจารย์นี่แหละค่ะอาจารย์หมอเจษฎานี่แหละถ้าจำไม่คนเดิม
นี่เลยถุงน้ำดีอ่ะ
อ๋อที่
ที่พระนั่งเกล้าอะค่ะ
พระนั่งเกล้าอ๋อ
เป็นนิ่วแล้วเขาไปส่องกล้องแต่นานมากแล้วเป็น20
เป็นนิ่ว
ปีมั้งคะ
20 ปีก่อนนะเคยเป็นนิ่วที่ถุงน้ำดีแล้วผ่าตัดด้วยกล้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะเข้าโรงพยาบาลอีกเลย ครั้งนี้เรียกว่า สุดขีดจริงๆเรียกว่าสู้ไม่ไหว นะ
ถ้าทิ้งไว้ก็โอกาสติดเชื้อสูง
โอ้ทิ้งไว้ลำบากดีไม่ดีไตจะพังก่อนเพราะว่ามันอุดกั้นแล้วหลอดไตมันปัสสาวะมันจะไม่ไหลลงมามันจะไตวาย
แล้วมันจะถลอกอะค่ะเป็นแผลด้วย
แล้วก็เป็นแผลด้วย
ใช่ใช่แล้วแม่จะติด
เป็นแผลไหมตอนนั้นจำไม่ได้มันก็ต้องถลอกแล้วเริ่มถลอกแล้วแต่ว่า
ถลอกค่ะ ถลอกเริ่มถลอกแล้วอาจารย์แห้งแห้งมากแล้วถลอก
เริ่มแห้งมากนะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าชีวิต ดีกลับมาต้อง2
ดี
เดือนแล้วตอนนี้ก็
ตอนนี้แม่ทำอะไรเองได้บ้างอันนี้ดีกว่า
ยะ ตอนนี้คุณแม่ทำอะไรเองได้บ้าง
ก็กวาดถูบ้านกวาดบ้านพอได้แต่ถูบ้านลูกไม่ให้ถูมันก็น่าหนักกวาดบ้านกวาดอะไรพอไปทำได้ หุงข้าวกินได้เช้าเช้าหุงตั้งหม้อกินอย่างนั้นงี้ได้
อยากทำอะไรเขาทำ
โอ้โหมีกำลังนะ80 กว่าแล้วนะ 82
เขาอยากทำให้เขาทำยกเว้นยกของหนัก
เออเป็นเรื่องที่แปลกดีก็เป็นเรื่องชีวิตที่ดีนะของการที่เรา
เพราะเราใส่บาตรด้วยพระมาก็ใส่บาตรทั้งนั้น
เป็นวิธีทำมาเลย
เพราะทำบุญเยอะเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งนะทำบุญเยอะก็ทำให้
ใส่บาตรทุกวันอาจารย์
ดีดีดี ผมก็ทำวัดบุญทุกวันเหมือนกันนะก็เลยเนี่ยมันก็ถ้ามีบุญเนี่ยก็คงจะถือว่าโชคดี นะฮะ
ช่วยกัน
แล้วก็
ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยแหละที่ผ่าให้แก
เออไม่ <chuckles> ไม่เป็นไร
จริงนะอาจารย์ก็คือได้ผ่าแล้วมันทำให้แกมีชีวิตที่ดีขึ้นเยอะเลย
ถ้าก่อนผ่านี่เดินไปเดินมาไม่ค่อยสะดวกเหมือนกันนะเดินไปเดินมาก็
แต่เดินไปไกลๆก็ไม่ค่อยได้ก็เดินเข้าห้องน้ำอยู่ในบ้านได้เพราะบ้านห้องน้ำมันอยู่ในบ้าน
เลยแค่นั้นเองอาจารย์ มัน เหนื่อย แต่แกชอบเบ่งด้วยไงแกเบ่งอืดอืดเราได้ยิน จะอยู่นอกห้องก่อนผ่าเราได้ยิน
อ๋อ ต้องเบ่งก่อนที่จะผ่าตัดต้องเบ่ง
เราจะลูกก็จะได้ยินแม่เบ่งอีกแล้วเบ่งฉี่อะไรอย่างเงี้ย
เบ่งเยอะ เบ่งฉี่เนี่ยลำบาก
อืดอืดอืดอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะเบ่งตลอด เราก็ว่าทรมาน
อันนี้ก็เป็นอันที่สำคัญ
ค่ะ
มีลูกอยู่4 คนนะฮะ4 คน
สี่คนค่ะ
สี่คนค่ะ
เสีย1 คน
ผู้หญิงสองคนผู้หญิง
ผู้หญิงสามที่คุณแม่
ห้าทั้งคนที่เสีย
<laughs> จำลูกไม่ได้แล้วนี่ผู้หญิงสามผู้ชายคนเดียว
ผู้หญิงสามคน
ผู้ชายคนหนึ่ง
เนี่ยคนที่สี่ลูกชายคนที่ห้าคนที่ตายคนที่ห้าผู้หญิง
ผู้หญิง
ตายตั้งแต่3 ขวบ
เป็นอะไร
ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นไรดึกเป็นไปนี่พระ
ไม่รู้ค่ะอาจารย์หมอเขาบอกว่าหมอท่านนั่งหมอท่านน้อยบอกว่าอันน่าจะอะไรของความจำที่เราก็ไม่รู้
เขามาดูเขาบอกว่าเป็นดอกพิกุลที่เต็มตีน
มันเหมือน ทางไสยศาสตร์อะไรเขาคิดกันอย่างนั้นแต่ว่าเราทางโรงพยาบาลเขาบอกว่า เหมือนเด็ก มีอะไรไปอุดกั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีอะไรก็ตามนั้น
ไม่เป็นไร
ค่ะ
อยู่ดีๆก็น็อกไปเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
อื ม
เราไม่รู้กัน
แล้วพระมาสวดเขาก็ขอดูเขาก็ว่าเป็น
<laughs> แม่เป็นความเชื่อแล้วเนี่ย
ดอกพิกุลเต็มตีนเลย
อันนี้แม่เป็นความเชื่อของแม่แหละ
ตีนมือเสมอตีนเสมอหมดเขาว่างั้นเราก็ไม่รู้
พอเหอะ
3 ขวบ ได้3 ขวบกับ3 เดือนมั้งตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็โอเคตอนนี้ก็ถือว่ามีชีวิตที่ดีนะสำหรับคนที่มีมดลูกหลุดออกมาจาก
เราวันนี้
ช่องคลอดเนี่ย จริงๆแล้วเจอเยอะนะเพราะเหตุว่า จะเป็นในคนที่คลอดบุตรเองส่วนใหญ่เป็นในคนที่คลอดบุตรเองเพราะว่า
แม่คลอดเอง
ตอนคลอดเนี่ย มักจะคลอดลำบากแล้วก็ตัวเอ็นที่ยึดตัวมดลูกเนี่ยจะมีอยู่แค่ แค่2คู่ที่สำคัญนะก็คือเอ็นที่ยึดด้านข้างนะพอฮอร์โมนหมดมันจะ พอเราทำงานหนักมันก็จะดันเอาตัวมดลูกเนี่ยค่อยๆออกมาจากช่องคลอดนะฮะมันหนัก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีตัว ดึงรั้งเลยก็ลำบากก็การผ่าตัดนี่ก็เสียค่าใช้จ่ายไปนี่ขนาดเบิกได้
ค่ะ
นะฮะเสียไป 40,000 นะฮะ เพราะเห็นว่าตัวทั้งสองตัวก็คือตัวที่เป็นตัว คล้ายๆกับผ้ามุกแต่เป็นแผ่นพังผืดเนี่ย ก็ 15,000 แต่เราตัดมา ผ่าตัดได้5ครั้ง นะเราก็ตัดมาได้แค่ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะมาผูกกับตัวมดลูกที่คอมดลูกแล้วก็ดึงไปยิงกับกระดูกสันหลังแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือตัวยิงกระดูก ตัวนั้นก็ 25,000 ก็ใช้ได้ประมาณ5คนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเงินมาตกอยู่ที่เราที่เรา <chuckles> เสียเป็นคนแรก แต่ต่อไปถ้าเกิดว่าใครมาก็คงจะประหยัดไปเพราะส่งสองอันนี้ไม่ต้องจ่ายไปอีก4คนนะฮะ พอคนที่5ถัดไปก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ 40,000 แต่นอกนั้นก็คงไม่ค่อยได้จ่ายนะวันนี้ก็ รบกวนนะ คุณยายแม้นแค่นี้แล้วกันนะขอบคุณมากนะครับ
แม่สวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณหมอมากนะอุตส่าห์มาค่ะ
<laughs>